สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้เป็นวันอังคารที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะมาแพ็คสมุนไพรนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับมีอาการยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ สอบถามนะครับ หรือสั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับ ที่ ศูนย์แปดสี่ นะครับ เจ็ดสี่เก้า สองหกหกเจ็ด นะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ ไอ ดี ศูนย์แปดสี่ นะครับ เจ็ดสี่เก้า สองหกหกเจ็ด นะครับ เราจะสมุนไพรให้ตามอากาศนะครับ มีอาการยังไงนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามานะครับ สอบถามได้นะครับ เคยรักษาที่ไหนมาบ้างนะครับ อ่า เคยทานยาหมอโรงพยาบาล เคยรักษามาหลายอย่าง เคยทานหลายตัวไม่หายนะครับ เรายินดีเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ ให้กับท่านนะครับ โทรกันเข้ามาได้นะครับ เราส่งของทุกวันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โทรมาได้นะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือ inbox มาทางเพจเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ สุขภาพหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ไม่สามารถหายได้ถ้าเราไม่รักษา นะครับ ถ้าอยากหายก็ต้องทานสมุนไพรนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สมมติเป็นเคสไส้เลื่อนริดสีดวงอะไรก็ตามแต่ถ้าอยากหายไวๆนะครับ วันเดียวหายคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าสมุนไพรต้องใช้เวลานะครับ กว่าจะหายต้องค่อยๆทานนะครับ ถ้าอยากหายวันเดียวแนะนำให้ไปผ่าตัดนะครับ แต่ว่าโอกาสจะกลับมาเป็นนะครับ มีสูงนะครับ แต่ว่าถ้าทานสมุนไพรนี้หายแล้วก็หายเลยนะครับ สนใจอย่าลืมโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์แปดสี่ เจ็ดสี่เก้า สองหกหกเจ็ด นะครับ สวัสดีครับ